ไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น อยู่เพื่อฉันทุกวันเวลา ตามหัวใจ กว่าจะรู้หัวใจ
เจ้านางน้อยเจ้านางน้อยฟื้นแล้ว
มิระ นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ไม่หรอกเจ้าค่ะ เจ้านางน้อยหมดสติไปสามวันสามคืนเต็มๆเลยนะเจ้าค่ะ
แล้วฉันกลับมาที่นี่ได้ยังไง ฉันรู้สึกครั้งสุดท้าย ฉันอยู่กลางทะเลทราย ฉันกำลังจะตาย แล้วฉันก็เจอเขา การิม
โอ้
การิมล่ะ
ใจเย็นๆนะเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
เอ่อ ตั้งแต่ท่านการิมไปนำตัวเจ้านางน้อยกลับมาที่นี่ ก็เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นมากมายเลยเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไง
ท่านการิมอะ บอบช้ำไม่แพ้เจ้านางน้อยเลยนะเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ท่านไม่เป็นไรแล้วเจ้าค่ะ ท่านได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วเจ้าค่ะ
ถ้างั้นฉันจะไปพบเขา
ช้าๆเจ้าค่ะ เจ้านางน้อยเจ้าค่ะ ให้ท่านการิมพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนไม่ดีเหรอเจ้าค่ะ
ฉันจะต้องไม่สบายใจแน่ๆเลยถ้าฉันไม่ได้พบเขา ฉันจะไม่รบกวนเขาหรอกยามิระ ฉันรักเขา ฉันเพิ่งรู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง ฉันวิ่งหนีเขามาตลอด แต่จริงๆแล้ว ฉันวิ่งหนีใจตัวเองต่างหาก ฉันยอมรับ ว่าฉันกลัวที่จะรักเขา ฉันยังเด็กเกินไป ฉันน่าสมเพชมากเลยใช่ไหมยามิระ
อ๋อ ไม่เลยเจ้าค่ะ ท่านพ่อท่านแม่ของเจ้านางน้อยอ่ะยังภูมิใจในตัวเจ้านางน้อยเลยนะเจ้าค่ะ ท่านได้รับรู้เรื่องราวของเจ้านางน้อยตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะ จากท่านการิมไงเจ้าค่ะ
อ๋อ ที่จริงแล้วเดดดี้กับแม่สมรู้ร่วมคิดกับเขาตั้งแต่ต้น
ก็ แหมก็ท่านว่าจะให้ท่านทำยังไงล่ะเจ้าคะก็เจ้านางน้อยนะโอ้ยดื้อ ดื้ออย่างกับอะไรดีนะเจ้าค่ะ
สิ่งเดียวที่รู้ดี สุขใจที่พบเธอ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีๆกับเธอ อยู่กันห่างแสนไกล แต่มาได้พบเจอ เหมือนดังขอบฟ้า มาขีดเส้นทาง